กดแล้วอ่ะ
แต่แล้วมัน
กูจะเลิกดิกูจะเลิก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 
อยู่ไม่ได้
เรียบร้อยกูปิด
ทำไมอะทำไมอะ
กูปิดไมค์แล้วโชคดี
เฮ้ยลืมถ่ายลง story
อ้าว
แค่นี้นะ
ไร้สาระไอ้เหี้ย
แค่นี้นะ
อะไรวะน่ะ คุณเห็นเหมือนผมไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยตกใจเออ
เอ่ออะไรวะเนี่ยมันมันมีปุ่มกลาง
ไอ้ เหี้ย
ตา
ฝูงชนวะ
ไอ้เหี้ย
ตากูเลย ต่อหน้าต่อตากูเลย
ไอ้เหี้ยเอางี้
กูรู้เว้ยมึงอยากดังแต่มึงตายวะ
กู กู
ไอ้กล้อง
กูให้คลิปกูให้คลิปเนี้ยลง YouTube แล้วเป็นคำตอบเลยให้คนดูเป็นคำตอบเลยคนดูเห็นเหมือนกัน
เนี่ย เนี่ยผมมองผมมองไม่ทันว่าใครฆ่าไอ้เหี้ยแต่แม่งตายต่อหน้ากูเลย
ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฟังนะ
มัน
อ่ะใครจะเล่าใครใครจะเล่านิทานอ่ะเล่าเลย
ฟังนะ
ผมผมเมื่อกี้มีคนมีคนกองกันสี่คนน่ะแล้วอยู่ดีก็มีใครไม่รู้ฆ่าชอบกลางวงเลยไอ้เหี้ย
ฟังนะ
กำลังหนึ่งอ่ะมาแล้วเว้ย
ฟังนะ
มันอุกอาจจังวะ
นะ
มันมันมี
ฟังนะ
อ่ะฟังฟังฟัง
กดผิด
โอเค นั่นคือคำตอบ
ไอ้กล้องกล้อง กูกดผิดเป็นเหมือนกันไม่เป็นไรพี่กดโหวตแล้ว
พี่
เออ
ฝากฝากด้วยนะแครอทไปแล้ว
พาพาพากันได้พี่
แค่หลอดเฉย
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยว
พากันได้พี่พากันได้พี่ไม่เป็นไรตาหน้า
คำคำตอบอยู่ในคลิปเว้ยเดี๋ยวกูอัพโหลดคลิปหมดเดี๋ยวก็รู้
กูกดผิด
อะไรวะไอ้สัตว์ตามกูมาสองคน ไอ้เหี้ยตัวละครหลักกูไอ้เหี้ยตาภาพไปไหนแล้ว หาตาภาพก่อน นี่ตาภาพ อุ้ยไม่มีเต้ทำต่อเลยแล้วกัน อืม อืม อุ้ย อุ้ยอะไรอะไร ว่าต้องมีคนตายว่ะอุ้ย ตกปุ่มดีกว่า วันนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
น่ากูว่าแล้ว
มีคนตายเพิ่ม
เออผมว่าแล้วต้องมีคนตายผมเลยวิ่งมากดปุ่มไงแต่ทีเนี้ยเออใครอยู่กับผมบ้างเมื่อกี้ผมเห็นเต็มเลย
ผมผมผมอยู่กับคุณเสมอ
เออ
ผมผมสีชมพูเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยสีส้ม
อ่าแล้วที่เหลือไปไหน
ผมอยู่แครอทผมอยู่แครอทตอนแรกอะ
อยู่มันแย่งความดังผมอะมันอยู่กับผม
เออ อ่ะตาภาพคุณอยู่ไหนตาภาพ
เพราะว่า
ผมอยู่คนเดียวขวาล่างครับ
อ่า เฮ้ยสีเขียวอยู่ไหนนะ
ผมอยู่แครอทตอนแรก
สีเขียวเพิ่งมา
อยู่กับมึงไง
อ๋อ
ไม่สีเขียวเพิ่งเดินเพิ่งเดินเข้ามาหาเรานะซ้ายล่างอ่ะ
<laughs> มัน
แต่ตอนแรกก็อยู่ตลอดทางด้วยเพราะว่าเพราะว่าที่เขาบอกว่าแครอทฝากด้วยใช่ไหมผมเลยตามจับแครอทเลยเลยดูเลยว่าเป็นจริงไหม
เอ้ยแต่มันมีมันมีช็อตที่แบบเขียวหายบ่อยอยู่นะ
ใช่
แล้วใช่ไง
เออ กตภาพ
ใช่
ก็ตอนที่
อ่ะสองคนอ่ะสองคนหายบ่อยมาก
ไม่เป็นไร
ก็ตอนตอน
แค่หรอกครับ
อ่ะตอนที่
ผมอยู่กับคุณยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอาแน่แน่
จนแม่งขังห้องกับกูกูตกใจเลย
อ่ะใช่แน่นอนก็ใครอยู่กับผมคือตอนเนี้ยคือภูมิแล้วแหละแล้วที่เหลือ
กูกูเคี้ยวเยี่ยวเล็ดเลยเมื่อกี้
ตอนผมจะตาม
เออ
เฮ้ยแต่
ส้มใช่ไหมตอน
ผมว่า
ซึ่ง
ผมตามส้ม
สีเขียวอ่ะ
ไม่เขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่เขียวก็ตะภาพเออผมพูด
เฮ้ย
ตอนผมตามส้ม
แค่นี้
แต่ภาพช่วงแรกเขาอยู่กับผมแล้วอยู่ตลอดเวลาแล้วแล้วแล้วไอ้สีขาวตายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะ
ถ้า make sure สุดๆก็คือปล่อยไว้ก่อนเพราะมันฆาตกรน่าจะหายไปคนหนึ่งใช่ป่ะล่ะก็รอฆ่าอีกคนหนึ่งง่ายสุดละ
อืม เพราะว่าเพราะว่าตอนผมตามสีส้มอ่ะพี่มันจะมีภารกิจระหว่างทางผมก็เบี้ยไปทำตลอดแล้วผมก็กลับไปเลยตามใหม่ใช่ไหมผมก็ทำเงี้ยทำสีส้มเลยสิอ่ะ
เอาว่า
อืมอืม
คุณแครอทครับคุณแครอทคิดว่าตาภาพหรือว่าน้องโพนี่ครับ
ก็อยากถ้าเอาชัวร์ก็เราเกาะกลุ่มกันก่อนก็ได้สคริปต์ไปก่อนก็ได้
อ้าว
เออ
ทุกคนเลยไหมล่ะอ้าวตอนผม
ได้ ได้เสมอครับ
เออขอขอแค่แบบใครคนนึงตายก็เราก็รู้แล้วถูกปะล่ะ
ผมจะอยู่กับคุณเสมอครับ
ก็จริงก็จริง
เออ สมัครกูตายเรียบตากล้องตายอีกแล้ว
ผมแบบอยากออกกล้องให้แม่เห็น
<laughs> แต่แบบว่าผม ผมจู่ๆเรียนสิทธิ์กำเริบว่ะว่ะตาภาพ <laughs> หยอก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 
โอเคงั้นก็ผ่านไป
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูโดนแล้วโดนแล้วห้า
มันโหวตตัวเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
หมดได้หมดได้หมด
เออได้
เอาได้เหรอ
ได้หมดได้
เออ
เอาได้เหรอไม่รู้ไอ้นี่ผมไม่
อ่ะปิดไมค์
อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอก
เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยว
กูโดนแน่
เดี๋ยว เดี๋ยว
พูดมาพูดมาพูดมันออกมา
กูโดนแน่ กูโดนกูโดน
แป๊บหนึ่งคือ อ่า เด็กข้างไข่ผมเนี่ย มันตามผมตลอดใช่ไหม แล้วผมออกจากห้องนั้นอ่ะ ก็ก็โดนก็โดน report เลยแสดงว่า <laughs> มันไม่
ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ self report ก็ไอไอ ไอดัสกี้โฮนี่
ไม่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 คืองี้ตอนนั้นที่พี่อยู่แตกกลุ่มกันใช่ไหมผมนึกว่ารวมทุกคนเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้จะไปไหนดีผมก็เลยทำตามหาพี่อยู่จนกระทั่งเจอใช่ไหมแต่ผมสังหรณ์ใจแล้วว่าไอ้เหี้ยกูตามพี่ไปเมื่อกี้แล้วเขากดเขากดปุ่มด้วยกูต้องโดนกล่าวหาแน่นอนยังไงก็ตามเพราะว่ามันจะเหมือนแบบว่าฆ่าคนหนึ่งไปหาคนหนึ่งไง กูโดนแน่นอนอ่ะ
ซึ่ง ตะภาพคุณอยู่ไหนตะภาพ
ผมอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยวิ่งด้วยกันตลอดอ่ะมีมีคุณพวกคุณอ่ะสามคนอ่ะ
เดี๋ยวคุณจะคุณจะบอกว่าคุณจะพูให้ตาภาพใช่ไหม
ยังไงอธิบายเหตุการณ์ ถูกต้องครับถูกต้อง
อยู่อยู่อยู่ไหนกันครับ อยู่ที่ไหน
ผมอยู่ห้องรูดบัตรแล้วก็เดินลงมาเจอศพอ่ะ
เจอเจอทั้งสองคนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าดูไอ้ห้องรูดบัตรมันดูได้ว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างอะ
หมายความว่า
อ๋อ
ว่าถ้าสองคนนั้นอยู่กันแล้วไม่มีใครฆ่ากันจริงๆพูดกันได้จริงๆ เพราะว่าฆาตกรตายคนนึงแล้วไม่ผมก็พี่อ่ะผมโหวตพี่แล้วกัน
ว่าโอเคมัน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 ชัดเจนแล้วเว้ยไอไอดัสกี้โพนี่มึงเอาไปเลย
จริงจริงจริง
<laughs> กูให้ได้หนึ่งนิ้วโป้ง
จริง
แล้วคุณจะรู้แล้วคุณจะรู้ว่าใครเป็นใครคุณจะรู้ว่าใครเป็นใครเลยอะไรผมพูดแล้ว
เออ เพราะไอเด็กข้าง
ทำดี
เอ้าไอ้เหี้ยกูพูดตั้งนานกูปิดไมค์
คนดำผิดอะไร
ทำดีพี่ทำดี
เอาไอ้เหี้ย
ทำ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กู
เกมไม่จบ
ไอ้เหี้ยกูว่าชัดเจนไอ้สัตว์
ดี
เรียบ
ทำดีพี่ทำได้สวยพี่
โดน โดน self report ไอ้เหี้ย
นะ
ทำดีพี่ทำได้สวยทำดีทำดี
เรียบร้อย
โด
ทำดีมากพี่
นโดนแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ทำได้ดีตากล้องตากล้องทำได้
เห็น
เอ้ยไม่ไม่ไม่อาอาคนตายปิดไมค์คนตาย
ดี
อยากรู้อยากดังแต่ปิดไมค์ก่อน
อ๋อโทษทีไม่ไม่โทษทีโทษทีผมลืม
ทำได้ดีตากล้องทำได้ดี
ไม่ ไม่เดี๋ยว ฆาตกรมีกี่คนตอนตอนเนี้ย
สอง
สอง
ไม่ทำไมชมพูทำไมชมพูพูดอย่างนั้นนะ
เอายังเหลือสองเหรอ
ก็มันไม่ได้ฆ่า
เพราะชมพู
ไม่มันเหลือคนเดียวดิถูกว่า
จริงๆอ่ะ
ไม่เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแต่ว่ากู
ไม่ทำไม ทำไมกรพูดอย่างนั้นนะ
vision ตอนนั้นน่าจะไม่เห็น
เออก่อนเนี่ยผมเชื่อก่อนเลยนะใช่
ไม่เห็นเลย
ก่อนพูฟก่อนพูฟตาภาพอะผมก็ไอ้นี่เลย
อ่ะก็จริงอ่ะมันอยู่อยู่ด้วยกันตลอดมันเอาเวลาที่ไหนไปฆ่าวะ
ก่อนกูฆ่าเมื่อกี้กูเดินออกมาก่อนใช่ไหมแล้วเดินผ่านสีเขียวใช่ไหมกูบอกกูคิดในใจกูเจอใครกูปาดเลยกูปาดปุ๊บกูจะกดโหวตเองแต่มือกูเลยเมาส์ว่ากดไม่ทันมึงเลยกดให้กู
เอ้า
What the fuck
กูเลยลงสีเขียวเลย
สรุป สรุปคือผมอ่ะไม่ได้โดนต้มแต่ผมอ่ะก็คืออะไรนะเพื่อนก่อนเข้าใจผิดใช่ไหม
เฮ้ยกูต้มตัวเองไอ้เหี้ย
เออต้มตัวเองผมก็เชื่อเพื่อนก่อนไง
ถูกต้องครับถูกต้อง